สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าวันที่ 1 แล้วพี่น้องเนาะ หมดเดือนหมดหยังแล้ว เดี๋ยวนี้ข้อยออกจากตัวเมืองท่าแขกเนาะ ออกจากตัวเมืองท่าแขก ข้อยสิอัปโหลดให้พี่น้องเฮาเห็นเนาะ ออกจากตัวเมืองท่าแขก เฮาสิไปทางเลขสายทางเลขที่ 13 เนาะ สายใต้เนาะ ทางไปเส้นสะหวันนะเขตเนาะ หรือว่าลงอัตตปือสาละวันเนาะ อัปโหลดให้ท่านผู้ชมได้เห็นเนาะ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ไปติดตามชมนำกันเนาะ ตอนนี้ข้อยออกจากตัวเมืองท่าแขกแล้ว ที่ว่าสายทางสาละวันอัตตปือเนาะ เส้นนี้ถ้าว่าสอดไปพุ้น เฮาสิได้อัปโหลดให้ท่านผู้ชมได้เห็นแบบกันแบบยาวๆ เนาะ ไปติดตามชมเบิ่งพร้อมกันเนาะ ท่านผู้ชมเฮาเนาะ ว่าสิมีหยังแน่เส้นทาง จุดนี้ก็คือบ้านอันโพนสวรรค์เนาะ บ้านโพนสวรรค์ บ้านโพนสวรรค์ก็มีห้างสินค้าหลายเนาะ สินค้าเป็นขายปุ๋ย ขายเครื่องไฟฟ้าต่างๆ เนาะ แต่ว่าสินค้าเพิ่นบ่ทันได้เปิดเนาะ ยังเช้า บ่าวแปงได้อัปโหลดให้ท่านผู้ชมได้เห็นเนาะ ดอกไฟก็ยังบ่มอดเนาะ ท่านผู้ชมเนาะ ดอกไฟมันก็บ่ทันได้มอดเนาะ คลิปนี้เฮาสิได้ที่ว่าลากยาวเนาะ ไปลุ้นไปชมนำกันเด้อท่านผู้ชมเฮาเนาะ พ่อป้าแม่อาเนาะ ถ้าว่าเห็นคลิปนี้เนาะ เทื่อว่าน่าสนใจเนาะ ก็เข้าไปติดตามกันไว้เนาะ ที่ 1 สิงหาคมแล้วกันแล้วเนาะ 2024 เนาะ ตัวนี้ก็คือปั๊มน้ำมันเนาะ ท่านผู้ชมเฮา ถ้าว่าออกจากสามแยกตัวนี้ไปก็ถือว่าไปเมืองเก่าเนาะ อยู่ขวามือนี่เนาะ แยกนี่ก็ไปเมืองเก่าเนาะ ก็ถนนก็ถือว่าลีดยางแล้วท่านผู้ชมเนาะ นี่ หลักหาโพนพิมพ์เฮา จุดหน้านี่ก็สิมีร้านสินค้าเนาะ ขายเครื่องทุกชนิดเนาะ อาศัยแสงสว่างมันก็ กล้องเฮาก็มันกันแสงบ่ได้เนาะ ตัวนี้ก็สิเป็นห้างสินค้าแบบ สั่งกระสอบกระซีเนาะเป็นโรงงานเกิดขึ้นเนาะทางซ้ายมือเฮานี่ท่านผู้ชมเนาะ จุดนี้ก็สิเป็นโรงงานขายปุ๋ยขาย หมดทุกอย่างเนาะ นี่บ่ จุดนั้นก็เป็นแยกที่ว่า สถานี คิวรถเมล์เนาะ มาจอดกันอยู่นี่เนาะอยู่จุดนี้เนาะ แต่ว่าค่อยบ่ได้เลี้ยวแว่เนาะค่อยสิอัปโหลดไปซื้อเลยเนาะทาง อัตตปือเลยเส้นอัตตปือตัวนี้มันเป็นวงเวียนที่ว่าสามแยกเนาะท่านผู้ชมเนาะ แถวนี้ก็มีห้านขายรถเนาะหรือว่าห้านจอดยาง อู่รถซ่อมรถ เส้นนี้ก็ปูยางที่ว่า จะหาแล้วมันมาดเนาะเพิ่นกำลังรีดยางเนาะ นี่แต่ว่า ก็ยังบ่ได้ขายหมายขีดเส้นทางเนาะเพราะว่ายังบ่ได้หมายเนาะ เพิ่นเริ่มปูยางแล้วตะกี้ก็ บูรณะขึ้นใหม่เนาะยัง เปเพบัดนี้รุดใหม่แล้วก็เฮ็ดใหม่บูรณะใหม่เลยเส้นนี้จะ ไปจอดใส่ออกใส่ภูเขียวนครเนาะ น้องเสียงลมจะเข้าจักหน่อยเนาะท่านผู้ชมเฮาเนาะ เอาอัปโหลดให้ เส้นทางให้ พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เห็นตัวนี้ละแม่นราคาเด้อพี่น้องเด้อ ราคาโพนพิมพ์ เนาะบ้านราคาโพนพิมพ์ตัวนี้ มื้อนี้เราบ่แปลงบ้านนาเนี่ยถือว่าบ่ได้ให้เห็นหน้าเนาะที่ว่า ก็คงสิจำได้เนาะถ้าว่าได้ยินเสียงก็ได้เนาะ เมื่อวานนี้ก็บ่มีคลิปลงเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็อัปโหลดให้ ท่านผู้ชมเห็นเส้นทางเนาะว่าทาง ท่าแขกแขวงคำม่วนเฮาก็เป็นจั่งใดเนาะ ตัวนี้ก็คือโรงงานปุ๋ยเนาะ ตัวนี้ก็ขายเครื่องก่อสร้างหรือว่ากระเบื้อง อยู่ราคาคำบอนนี่ เส้นทางนี่ก็ ปีขึ้นที่ว่าใหญ่เนาะท่านผู้ชม จากใจกลางเส้นทางขีดเส้นกลางก็ถือว่าข้างหนึ่ง18 เมตรขึ้นไปเนาะท่านผู้ชมเนาะ มีการขยายทางแล้วก็ต่อไปก็สิมีการใส่ดอกไฟเนาะ อันนี้ก็เป็นห้านซื้อเล็กซื้อหลาซื้อเล็กซื้อโลเนาะ ตัวนี้ก็คือวัดหลักห้าคำบอนเนาะแต่ข้อยก็บ่ได้แว่เนาะ ยังบ่เฮิงก็ได้ขึ้นสิได้ขึ้นไปนครหลวงเวียงจันทน์เนาะอัปโหลดอยู่ทางนครหลวงเวียงจันทน์ให้ ท่านผู้ชมเราได้เห็นเนาะเพราะว่าข้อยไปทางใดข้อยก็ต้องมัก ข้อยก็ต้องได้อัปโหลดอยู่แล้วเนาะ ให้ ท่านผู้ชมได้เห็น หรือว่าไปหากินเนาะก็สิซับสลับซับซ้อนกันไปคลิปของข้อยเนาะ เส้นทางเส้นนี้ก็เป็นเส้นใหม่อีกกำลังการก่อสร้างเนาะท่านผู้ชม บ่อนมีรถจกรถโลหลายๆนี่เนาะนี่ เส้นทางบ่อนสิขึ้นภูเขียวนครกำลังก่อสร้างเนาะนี่ กองดินกองทรายกองแห่กองทรายเนาะ คือปั๊มน้ำมันเนาะ ปั๊มน้ำมันปตท.ที่ว่าบ้าน คำบอนหรือว่าหนองแวง บ้านหนองแวงเฮาเนาะ จุดนี้ก็แม่นบ่อน กะลารถ ก็แม่นว่าอยู่คือประเทศนอกก็สิแม่นว่า สร้างรถตายเนาะเอามาไว้ ซื้อเก็บ โฮมไว้เนาะถ้าว่า ไผบ่มีอะไรก็ถือว่า มาซื้อเอาเนาะที่ว่าสิ่งที่ว่าตัวใดบ่มีอะไรเนาะ ใส่ข้าวงันเนาะ ยังหลาย บ่สู้ใส่ข้าวดอเนาะเขตนี้เนาะค่อยออกมาเบิ่งเนาะ ออกมาตัวนี้ก็คือห้านปิ้งแบ้หรือว่าปิ้งเป็ดเนาะห้านกินดื่ม 5 โมงฮอด 11 โมงครึ่งเนาะหรือว่า 12 โมงเพิ่นก็ปิดเนาะ จุดนี้ละเป็นบ้านหนองแวงเนาะ บ้านหนองแวงเนาะ บ้านหนองแวงเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนเนาะ อากาศเริ่มหนาวกันแล้วท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า คืนนี้ประมาณอยู่ สัก19 องศาเนาะท่านผู้ชม เส้นขวามือในหนองแวง ตัวนี้ก็สิมีการก่อสร้างยังบ่แล้วคักสำเร็จละเอียดเนาะยังเป็นจุดเป็นจุดอยู่เนาะ เนี่ย เพิ่นยังเริ่ม เฮ็ดอยู่ ยากเนาะมันได้ซนกันมา จุดนี้ก็เป็นแห่ทรายที่ว่าเพิ่นจก เอามาสต็อกไว้เนาะอยู่ตัวนี้ก็เป็นสาง ตัวนี้เป็นบ้านดอนม่วงเนาะท่านผู้ชมเนาะ ข้างหน้านี่มีบ้านดอนม่วงก็มีปั๊มน้ำมันเกิดขึ้นเนาะ บ้านดอนม่วง หนองแวงหนองดอนม่วงเนาะ แล้วก็ปั๊มน้ำมัน จุดนี้ก็ยังเริ่มบ่ทันสำเร็จกันเนาะ เส้นทาง ตะเวนใกล้สิขึ้นแล้วค่อยสิ อัปโหลดยาวๆลากคลิปยาวเลยเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น สาง ทางหน้าละแม่นโรงงานฆ่าสัตว์เนาะ โรงงานฆ่าสัตว์ โรงงานฆ่าสัตว์ก็นอกโลกแล้ว ตัวนี้ละเป็น บ้านนาบวบเนาะท่านผู้ชมเนาะตัวปั๊มน้ำมันบ้านนาบวบ ตัวนี้ก็เป็นห้างขายรถ เนาะรถบรรทุก นี่ บริษัทเลยเนาะ ซื้อขายกันได้เนาะ หรือว่าสิผ่อนหรือสิดาวก็แล้วแต่ว่ากันไปเนาะ ก็เอามาสต็อกไว้เนาะ ข้อยก็บ่ได้ไปเจาะจงมีแต่ว่า เป็นเบาะแสแล้วก็ เล่าสู่กันฟังเนาะตัวนี้ก็ปั๊มน้ำมัน ก็ร้านซ่อมรถฮุนไดเนาะ แต่ว่าข้อยก็สิบ่ได้เข้าบ้านเนี่ยไปตามทางเลยเนาะ ตัวนี้ก็เป็นบ้านนาบวบท่านผู้ชมเนาะ บ้านนาบวบ ก็มีการพัฒนาขึ้นหลายเติบเนาะเพื่อนก็ยัง เส้นทางนี่ก็ ไปยาวๆนี่ก็ไปฮอดเส้นที่ว่าสายใต้เลขที่13อัตตปือสารวันเนาะเส้นตัวนี้ละเป็นทาง ที่ว่าทางใหญ่เนาะเป็นทางเอกก็แม่นเนาะทางจุดเอกจะใส่ใจกลางเนาะ ในการเดินทางสายใต้ เลขที่ 13 เนาะ ตัวนี้ก็เป็นที่ว่าทางที่ว่าสิเลี้ยว ซ้ายมือนี่ก็ บ่อนชั่งน้ำหนักเนาะ เส้นตัวนี้ก็ขึ้นไปใส่ ดงเมี่ยงเนาะ หรือว่าหนองบกก็ไปเส้นนี้ก็ได้เนาะ ท่านผู้ชม นี่ เฮาสิยืนจุดนี้แล้วเฮาสิเลี้ยวเนาะนี่ เส้นขวามือนี่ ไปเส้นนี้แหละ คือว่าไปหนองบกก็ได้เนาะ เฮาสิออกจากชั่งเซ็งชั่งน้ำหนักแล้วเฮาสิลงไปเส้นไปเวียดนามนี่เด้อ ท่านผู้ชมเนาะ เอา ไปเบิ่งนำกันเนาะ เส้นไปเวียดนามนี่มันเป็นแนวใด มันสิไปได้บ่ โอ้เนาะ เอา ขอขอบใจเนาะ